สวัสดีครับเพื่อนๆแฟน GFN และเพื่อนๆแฟน My Hero Academy ทุกคนด้วยนะครับ ผมแกะโชว์ช้าเกินรอเราใน EP นี้จะมาทำการแกะ The Amazing Hero Volume 9 Electrification นั่นเองครับทุกคน พูดนัวๆไปก่อน กูไม่มั่นใจว่ากูพูดถูกด้วยหรือเปล่า โอเคครับทุกคนผมก็จะไม่พูดชื่อพลังมันอีกนะครับ เพราะว่ากูไม่แน่ใจว่ากูพูดถูกหรือเปล่า <laughs> โอเคนะครับผมก็พลังของคามินาริคือพลังสายฟ้าใช่ไหมครับพอใช้เสร็จแล้วก็จะเออหน่อยผมชอบท่าแบบคามินาริเวลาใช้พลังสายฟ้าเสร็จแล้วแม่งก็แบบยืดนิ้ว <laughs> เห็นภาพเลยแม่งอย่างฮาคามินาริตัวเนี้ยนะครับผมแต่ว่าผมชอบชุด ฮีโร่คามินาริมากมันดูแบบร็อกร็อกแล้วก็ดูแบบเท่ๆดีอะไอตัวยิงจานบินมันอะผมชอบมากมันเท่ดีเว้ยทุกคน <laughs> โอเคครับผมก็ก่อนจะไปแกะคามินาริตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พี่ด้วยนะครับผมตอนนี้เสียงอาจจะขึ้นจมูกนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าผมเป็นหวัดนะครับผมโอเคมาดูตัวกล่องคามินาริกันเลยนะครับผมเดี๋ยวแบบเงยหน้ากล้องขึ้นนิดนึงโอเคนะครับผมตัวกล่องคามินาริก็จะเป็นหน้าคามินาริตอนใส่ชุดฮีโร่แล้วก็ใส่แว่นแล้วก็มี ตัวยิงกงจักรของคามินารินะครับผมโอ้โห มันดูเท่มันดูเท่มากทุกคน ดูดิโคตรล็อกอะเยโดเสื้อหนังเกงหนังเอาว่ะ เฮ้โคตรเท่โคตรเท่โคตรชอบเลยทุกคนนะโอเคนี่เป็นล็อตไต้หวันนะครับถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะครับแกะเลยดีกว่าก็ครั้งนี้ก็เป็น volume ที่9แล้วใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวนะคัตเตอร์กูไปไหนเนี่ย หาคัตเตอร์ไม่เจอเสย <laughs> โอเคครับผมก็คามินาริตัวนี้เป็น volume ที่9แล้วนะทุกคนก็ครั้งที่แล้วผมแกะ volume ที่7ไปนะครับผมแต่ volume ที่8ผมแกะไปแล้วนะแต่ผมใส่คลิปไว้ให้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมโอเคมา แกะได้ละนะครับผมก็ข้างในจะโอ้ยแกะดีๆดีกว่าเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคครับต้องแกะดีๆนะทุกคนกลัวไอ้มันหักนะพอนิ้วคามินาริดูมันอยู่อย่างเงี้ยทุกคนผมเสียวมันหักออกมาเมื่อกี้นะครับผมอันนี้เป็นฐานคามินารินะครับผมซึ่งไม่มีอะไรนอกจากฐานนะแล้วก็ ไม่มีตัวค้ำนะครับมีแต่ฐานเฉยๆนะก็ตามสไตล์ไอ้นั่นแหละไอ้ Amazing Hero นะครับผมโอเคก็ถ้าตัวที่ยืนอยู่มันจะไม่ค่อยมีตัวค้ำอะไรเนาะโอเคนะครับผมนี่ก็เป็น ขาคามินารินะครับเป็นมือตัวคามินาริแล้วก็เป็นหัวคามินารินะครับผม โอเคอดใจไหวละแกะเลยดีกว่าทุกคน โอเคครับผมเรามาดูหัวคามินาริกันก่อนนะครับผมชอบอ่ะทุกคนดูดิ หน้าแบบเอ้ยกำลังใช้พลังอ่ะอย่างเงี้ยเฮ้ยโคตรเท่เลยว่ะ แล้วก็แว่นทำแว่นสวยมากทำแว่นสวยมากทุกคนดวงตาข้างในรายละเอียดดีนะครับผมหัวสายฟ้าวิบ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 โอเค นะครับผมอันนี้ที่ช่วยฟัง <laughs> เรียกว่าอะไรวะนั่นแหละ นะครับผมทำรายละเอียดดีนะทุกคนโอ้โหว่ะ สวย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  เฮ้ยหัวคามินารินี่มองข้างหลังเหมือนเดลี่เอลิเหมือนกันนะ <laughs> เดลี่เอลิตอนผมสั้นๆนะทุกคน <laughs> ใครที่ไม่รู้จักนะครับเดลี่เอลิเป็นตัวละครจาก7บาปนะครับผมนะครับผมอยู่ใน10บัญญัตินั่นเองทุกคน เอาว่ามองข้างหลังเหมือนจริง <laughs> นะครับผม แล้วก็มีตัว ปลอกคอนะครับผมอันนี้เขาเรียกปลอกคอใช่ไหมทุกคนนะครับผมแต่ไม่ใช่ปลอกคอสำหรับหมานะปลอกคอที่คนใส่นะครับผม โอเคนะครับผมนี่เป็นไง เอาว่ะ เฮ้ยมันจะมีลงสีนิดๆหน่อยๆนะตกนิดๆหน่อยๆแต่ว่าไม่เละเทะไม่เละเทะไม่เละเทะนิดเดียวนิดเดียวเห็นไหมเห็นไหมนิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่ไม่ได้รู้สึกว่าหงุดหงิดขนาดนั้นนะครับผม ไม่รู้สึกหงุดหงิดขนาดนั้นนะ มันดูแบบรอร็อกเท่ๆนะครับผม นี่โอ้โหเอาว่ะเสื้อทั้งเสื้อเป็นสายฟ้าหมดเลยสวยนะครับผมโอเคมาดูนิ้ว ไอ้เชี่ยนิ้วสวย โอเคเลยดีกว่าแต่ว่าก็ยังมีแบบเห็นไหมทุกคนเป็นรอยๆนะครับผมโอ้โห มันก็รอยเยอะมั้ยเหมือนคนเพิ่งอาบน้ำใหม่ๆทุกคนนิ้วมันจะเหี่ยวๆอ่ะความรู้สึกนั้นเลยอ่ะ เหมือนคนเพิ่งอาบน้ำใหม่ๆนิ้วมันเหี่ยวๆอย่างนั้นนะทุกคนแบบนั้นอ่ะ ว่ะตอนแรกมองข้างบนมันดูโอเคนะแต่พอมาข้างๆอ่ะ เหมือนคนอาบน้ำใหม่ๆนิ้วมันเหี่ยว <laughs> อันนี้ตัวยิงไอตัวเครื่องร่อนสายฟ้านะครับผมโอเคแล้วก็เป็นนิ้วคามินาริตรงนี้นะครับผม โอเคอยู่นะทุกคน โอเคฝั่งนี้โอเคนะครับผม ฝั่งนี้ดีฝั่งนี้ใช้ได้เลยนะครับคามินาริตัวนี้นะข้างในไม่มีอะไรเนาะอ๋อมันถมดำไว้ทุกคนตรงนี้มันถมดำผมนึกว่ามันมีร่องเข้าไปข้างในอ๋อมันแค่ถมดำเฉยๆนะครับผมโอเคมาต่อกับขารีวิวขาก่อนแล้วกันนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นของคามินารินะครับผมของยิบย่อยตรงเข็มขัดนะครับฮีโร่ทุกตัวนี่แม่งมีของตรงเข็มขัดหมดเลยนะ โคตรเท่เลย อันนี้เขียนไว้ด้วยเหรอ มีเขียนตรงนี้อ่ะปกติจะเขียนที่เท้าไม่ใช่เหรอ เขียนตรงนี้เลยนะ เอาว่ะ <laughs> เอา เนาะ โอเคข้างล่างก็จะเป็นสายฟ้าเหมือนกันนะทุกคน โอเค มันให้ความรู้สึกแบบล็อกๆแล้วมันรู้สึกว่าสีที่เลอะออกมามันดูเท่แปลกๆว่ะกูไม่เข้าใจอันนี้ไม่เข้าใจอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นตัวที่ชอบนะเพราะคามินาริไม่ได้อวยขนาดนั้นนะครับผม แต่ว่าพอรู้สึกว่ามันออกมาแบบเนี้ย มันดูเท่แปลกๆกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมดูเท่แปลกๆว่ะทุกคน <laughs> จริงๆมันดูเท่จริงๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวก่อนที่คนอื่นจะถามว่าพี่ครับคามินารินี่ไม่ใช้ฐานยืนได้ไหม ยืนได้ทุกคน โอเค นี่ขนาดแบบว่าพยายามแบบว่าให้มัน โอเคนะครับผมยืนได้นะครับผมแต่ว่ามีความ แบบสามารถหงายหลังได้ถ้าเราตั้งไม่ดีนะถ้าเราตั้งดีๆมันก็จะยืนได้แบบนี้นะครับอันนี้ยังไม่ได้ใช้ฐานนะอันนี้คือไม่ได้ใช้ฐานแล้วก็ลองทุบแรงๆดูแล้วก็ ก็ยังไม่ล้มโอเคยังไม่ล้มนะครับลองทุบแรงๆเมื่อกี้ 3-4 ครั้งก็ไม่ล้มนะแต่ถ้าอยากให้แบบมั่นคงจริงๆอ่ะใส่ฐานไว้ดีกว่า เพ <laughs> ราะว่าคามินาริเนี่ยผมว่ากลัวผมแม่งพังมากเลย นี่อย่างนี้ฟึบมันจะเอ็นไปข้างหลังนิดนึงนะคามินาริอย่างที่ทุกคนเห็นมันจะเอ็นมาแบบนี้นะครับมันเลยมีสมดุลหน้ากับหลังนะทุกคน นะครับผมแต่ว่าเป็นผมผมก็คงจะถอดออกนะครับผมผมคงจะถอดออกแบบนี้ นี่ถอดออกแบบนี้เท่กว่านะครับผมโอเค ประหยัดเนื้อที่ด้วยทุกคน <laughs> เพราะว่าคลิปหลายคลิปที่แกะมาเนี่ยแม่งมีแต่ตัวลอยๆแล้วแม่งก็จะมีขาตั้งค้ำๆแบบโอ้โหแม่งเปลืองพื้นที่มากนะครับผมโอเคครับเราลองทำการให้คะแนนคามิโนริตัวนี้กันดีกว่านะครับผมคามิโนริตัวนี้ผมให้อยู่ในระดับ Triple S ทุกคนมันดูเท่นะครับมันเท่จริงๆอันนี้พูดจริงๆนะครับขนาดไม่ใช่ตัวอวยนะก็ยังมีติดตรงนิ้วแค่นั้นเองนะครับผมสีตรงอื่นที่ตกมันไม่ได้ตกแบบน่าเกลียดนะครับมันตกแบบยิบยิบย่อยๆยิบยิบย่อยๆแล้วมันไม่ได้รู้สึกแบบว่าหงุดหงิดตลอดเวลานะครับพอมองมาแล้ว โดยรวมมันดูเท่นะครับผมแต่ผมไม่ชอบแค่นิ้วตรงเหี่ยวเท่านั้นเองนิ้วข้างซ้ายของคามินาริมันเหี่ยวหน้าข้างขวาไม่เป็นไรตึงๆนะครับผมข้างซ้ายนี่น่าจะเอาไปแช่น้ำมาเพราะแช่น้ำนานแล้วมันก็แบบนะมีนิ้วมันจะเหี่ยวๆนิดนึงนะทุกคนนะ นะครับผมโอเคนะครับผมส่วนที่ชอบที่สุดของคามินาริคงจะเป็นแว่นคามินารินี่คือชอบมากแม่งเท่จะจัดนะครับผมแล้วก็ส่วนที่ชอบคือตัวยิงสายฟ้าตรงนี้แล้วก็เข็มขัดนี่3จุดที่แบบชอบและ the best มากๆนะครับผมคามินาริตัวนี้อยู่ที่ราคา 430 ครับผมแล้วก็ผมซื้อที่ใกล้ๆบ้านซินจูตรงนี้นี่เองนะครับผม สำหรับใครที่ยังถามอีกนะครับกูก็จะไล่มาดูคลิปแล้วกันนะทุกคนนะดูที่จบคลิปแล้วมึงจะได้รู้ราคาเข้าใจป่ะดูให้จบคลิปจะได้รู้ราคากูจะได้ไม่ต้องบอกคอมเมนต์นะครับผมจะไล่มาดูคลิปนะเพราะผมจะไม่พูดแล้วเพราะว่าถามไปแล้วแม่งก็เหมือนกับว่ามันไม่ได้สนใจที่ผมพูดอ่ะคือใช่นะครับผม <laughs> โอเคก็สำหรับนี้ไม่มีอะไรจริงแล้วครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมช่วงนี้ยอด subscribe ขึ้นเยอะพอสมควรเลยทุกคนสุดยอดไปเลยว่ะขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับผมนะค่าไปถึง 20,000 sub กันด้วยกันโอ้โหคนอื่นเขาบอกว่าเฮ้ยถึง 200,000 sub ถึง 300,000 sub อ๋อของผมนี่อ๋อขอแค่ 20,000 ก็ยังดีกูตอนนี้ <laughs> นะครับผมเราวันนี้ไม่มีอะไรจริงแล้วบายบีตอนนี้ โอ้ทุกคนเป็นหวัดแม่ง เสียงขึ้นจมูกมากๆเลยยังไงทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้นะเมืองไทยยิ่งแย่หนักเลยนะไต้หวันนี่ก็ยังโอเคนะแต่เมืองไทยนี่หนักเลยดูแลสุขภาพกันทุกคนด้วยนะครับเป็นห่วงจริงๆครับผมสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจริงแล้วบายบีฝันดีครับทุกคน